สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Bounty Rush นั่นเองอ่ะวันนี้ก็หัวข้อนะครับ วันนี้จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ ว่าเข้าเกมมาควรทำอะไรบ้างเป็นอย่างแรกใช่ไหมอ่ะ ก็ที่แนะนำเป็นอย่างแรกนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่สามขีดเห็นไหมมุมขวาบนขวานะครับ กดเข้าไปปุ๊บ วิธีการจะทำให้เครื่องเล่นลื่นนะครับ อยู่กับเครื่องของคุณด้วยนะว่ารุ่นอะไรสเปคอะไร ซี พี ยู อะไรนะครับ กดเข้าไปที่ตัวเลือกนะ นี่นะ มันจะเขียนว่ากราฟิกนะครับผม ถ้าเครื่องคุณไหวคุณก็ปรับสูง ถ้าไม่ไหวก็ปรับเป็นปกติเงี้ย แล้วก็ข้อมูลน้อยก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะ แต่ผมพอได้อยู่อะ ก็ปรับสูงไป อ่ะ ต่อไปมาแนะนำว่า มือใหม่เล่นจากศูนย์ควรรีหาตัวอะไรใช่ไหมทุกคน มา ก็แนะนำว่าถ้าจะรีหาต้องรีหาพวกตู้ อี เอ็กซ์ พวกน้องงูครับ หรือว่าตู้ อี เอ็กซ์ นั้นตอนนั้นว่ามีตัวอะไรให้รีนะ อ่ะ เช่นอนาคต อ่ะ อนาคต มันไม่รู้หรอกอนาคตว่ามันมีตัวอะไรเข้ามา อ่ะ สมมติอนาคตเป็น โรเจอร์ดำ เนี่ย เรารีให้ได้ครับ อ่ะ พยายามรีหาโรเจอร์ดำให้ได้นะตัวนี้นะ รีหาให้ได้โรเจอร์ดำ แนะนำว่าให้รีหา อี เอ็กซ์ ครับ เพราะ อี เอ็กซ์ มันใช้ได้แทบทุกตัวเลยนะ ของเกมนี้นะ เออ ก็จะมีการการ buff กับการ nerf นะครับ ประมาณนั้นนะ เออ อ่ะ ต่อไปมาแนะนำว่ามือใหม่ควรเลือกตัวอะไรใช่ไหม ไอตอนที่เขาจะให้เลือกตัวผู้เล่นใหม่อ่ะ เออ นั่นแหละ อ่ะ ที่ผมแนะนำก็จะเป็น อ่า นี่ครับ ฟรีบุก ถามว่าพี่ทำไมต้องเป็นฟรีบุกใช่ไหม ฟรีบุกมันเอาไว้ทำเหรียญ เหรียญสามฟรีได้ อ่ะ สามฟรี อ่ะ เผื่อคนไม่รู้สามฟรีคืออะไรเดี๋ยวผมมาบอกที่หลังแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกที่หลังนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาบอกที่หลังนะ สามฟรีว่าควรทำอะไรต่อ ต่อไปเรามาสมมติว่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าหรอกว่าคุณรีได้ตัว อี เอ็กซ์ สีอะไรใช่ไหม อ่า ดำกับขาวคือเล่นสีไหนก็ได้ครับ ประมาณนั้นเลย เล่นสีไหนก็ได้ เพราะดำกับขาวมันแบบว่ามันเป็นตัวแบบซับมันยังไม่พอนะ ดำกับขาวนะครับ ทุกคนประมาณนั้น อืม อ่า ต่อไป อ่า สมมุติว่าคุณรีได้เอาเป็น รีได้น้องงูอ่ะ สมมติคุณรีได้น้องงูนะ อ่า สมมติคุณรีได้น้องงูมาเลย ถามว่าพี่จัดทีมยังไงดีใช่ไหมครับ อ่า การจัดทีมก็กดเข้าไปที่แก้ไขปาร์ตี้ปุ๊บ อ่า สมมติผมจะจับปาร์ตี้ อ่า ปาร์ตี้ไหนนะ เอาเป็นปาร์ตี้นี้แล้วกัน อ่ะ ผมจะจับปาร์ตี้นี้ เราต้องจับไปตรงสีอย่างเช่น อ่ะ ผมเอางูขึ้นไป เอาไปคู่กับไอ้ตัวนี้แล้วกัน ไอ้จมูกยาว วิธีการจับซับของเราก็คือ จะเอาสองถึงสามดาวมาวางไว้ก่อนนะ ปึ๊บ อย่างนี้ วางไปวางไป ปึ๊บ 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 อืม ประมาณสีฟ้าเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ สีฟ้านะ ถามว่าพี่ทำไมพี่ต้องจัดซับสีฟ้าครับ ก็เพราะสีฟ้ามันเป็น มันเป็นสีฟ้ามันเป็นตัวของน้องงู เช่น ถ้าคุณอยากเล่นสีฟ้า คุณก็ต้องเป็นเล่นสีฟ้าทั้งตี้ อ่ะ อย่างเช่นของผม สีเขียว ของผมสีเขียวทั้งตี้เลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม สีเขียวทั้งตี้ แนะนำว่าให้ ให้ทำไปทีละสีครับ ไม่ควรทำว่าสีแบบว่า สมมติว่าเดือนนี้ทำแดงแล้ว เดือนนี้เดือนหน้าทำฟ้าไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำเดือนละสีเท่านั้น เออ ก็คือทำให้ถึงซับร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ซับตรงที่มันบวกอยู่ตรงเจ็ดสิบสองเห็นไหม เออ นั่นแหละทำไป ทำไปนะทุกคนประมาณนี้ อ่า สมมติสีเขียวประมาณนี้ ซับก็คือสีเขียวหมดเลย สมมติอันนี้สีฟ้าก็ฟ้าหมดเลย อ่ะ สมมติแดงก็แดงหมดเลย แค่นั้นเลยครับเป็นการจัดซับ แต่ถ้าอยาก advance กว่านี้ การจัดซับจัดยังไงใช่ไหม สมมุติว่าคุณเล่นไปไกลแล้ว ซับสี่ดาว มันก็จะมีพวกแท็กเนี่ย แนะนำอ่ะผมให้ดูวันนี้เนี่ย แท็กเห็นไหม วิธีการว่าเราจัดแท็กจัดทีมยังไงว่าให้ตรงแท็กเนี่ย อ่ะ เข้าไปที่ตรวจสอบนะ แล้วกดผล นี่ครับ มันจะมีตัวละครที่เข้าข่ายให้เราดูว่าให้เราจัดตามนี้ได้เลยนะ ประมาณนี้ครับ อืม ต่อไปจะอธิบายการเล่นของเกมนี้นะ เออ อ่า เกมนี้เล่นคล้ายๆ อาร์ โอ วี เลย อ่า เกมนี้จะมีทั้งหมด มีวิ่ง หมัด แล้วก็อะไรนะ วิ่งหมัด วิ่งหมัด แล้วก็ เอ่อ วิ่งหมัดโล่ อ่า อย่างเช่น อ่า ผมมันยกตัวอย่างให้ เช่น อ่า เป็นสายโล่ อ่ะ สายโล่ สายโล่ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ อย่างเช่นสายโล่เนี่ย มันเป็นตัวป้องกัน เช่น ป้องกันธงอ่ะ เอาคือคุณทำยังไงก็ได้ให้ธงโดนดึงไม่ได้ แค่นั้นเลย อยู่ในธงไว้ แค่นั้นแหละครับ ตัวป้องกันธงนะ เล่นอย่างนั้นเลย อ่า ประมาณนี้ ยกเว้นน้องงูนะ น้องงูคือมันสามารถย้ายธงได้นะครับ อ่ะ ต่อไปสายวิ่ง วิ่งทำยังไง อ่า สายวิ่งนะ สายวิ่งก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ดึงธงให้ได้มากที่สุดนะ แค่นั้นเลยของเกมนี้ แค่นี้เลย อ่า ประมาณนี้ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นสาย สายหมัดเนาะ ผมหาสายหมัดแบบ หาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ พี่หมัด ไม่ใช่หมัด สายหมัด อ่า ผมไม่มีสายหมัดหรอ อ่า เป็นน้องตัวนี้ก็ได้ สมมติเป็นสายหมัด ถามว่าสายหมัดคืออะไรพี่ สายหมัดคือฆ่าแม่งครับ ไม่มีอะไรมาก คือเอาคาบูซาริปาดหน้าแล้วก็บอก คาบูซาริ แล้วก็บอกนมนะนมนะ อ่า ไม่ใช่ ก็ก็ปาดให้ตายแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ไปช่วยช่วยสายวิ่งดึงนะ ประมาณนี้ ช่วยสายวิ่งแบบว่ายืนอยู่ในเกตธงเติมเกตนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออผมลืมบอกไปว่าอ่าสายโล่นะครับควรเติมเกตนะ ควรเติมเกตให้เต็มสองช่องนะครับ ประมาณนี้นะ เออ เติมเกตเข้าไปนะ ก็ยกตัวอย่างก็เติมเกตไปเรื่อยๆครับประมาณนั้นอ่ะ มือใหม่ที่ผมแนะนำต่อไปก็คือ การวิ่งฝึกพิเศษใช่ไหมนี่อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูอ่ะ ฝึกพิเศษของผมจะฝึกอยู่แค่น้องงูกับไอ้จมูกยาวถามว่าพี่ทำไมพี่ถึงวิ่งน้องงู น้องงูเป็นตัว อี เอ็กซ์ คือวิ่งได้อยู่แล้ว ส่วนคาคุวิ่งเพราะผมจะเล่นคู่นี้ในอนาคตนะครับผมวิ่งนะ ผมไม่รู้หรอก ไอ ดี ตอนนั้นของคุณมีตัวอะไรใช่ไหมอ่ะ ผมก็แนะนำว่าคุณจะเล่นตัวไหนก็วิ่งตัวนั้นครับ ประมาณนั้นนะ อ่า ประมาณนั้นประมาณ ตัวต่อไปผมจะมาแนะนำก็คือ ผู้เล่นใหม่ควรแลกไอ้ที่แลกของนะกดเข้าไปปุ๊บ แต้ม battle ครับ นี่นะแต้ม battle นี่นะ แต้ม battle นี่ควรแลกตั้งแต่ เบลามี่เนี่ยถึง อ่าลูฟี่ปลอมประมาณนี้เลยแลกให้หมดทุกวันครับ เอาไว้ทำซับนะเออ แต่ผมก็ยังแลกไม่หมดนะทุกวันประมาณนี้ ก็ยังแลกไม่หมดนะครับ ส่วนถ้าผู้เล่นใหม่จากศูนย์จริงๆ ผมจะแนะนำว่า ให้เติมแพ็คเก้าสิบเก้าบาทลูฟี่นะ ถามว่าทำไมต้องเติมเก้าสิบเก้าบาท เพราะมันมีของพร้อมให้เราอัพคูณสองได้เลย ช่วงต้นเกมอ่ะ ถ้าเราไม่เป็นไอไม่ใช่ไอดีดองอ่ะ แม่งสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยจริงๆ ไม่เชื่อคุณก็ลองเล่นดูก็ได้นะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ส่วน ไอ ดี ของผม ถามว่าพี่เล่นมากี่วันแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู อ่า เล่นมาทั้งหมด เล่นมาทั้งหมดกี่วันวะ หาไม่เจอ เล่นมาแปดวันครับ ใช่ครับ ไอ ดี นี้สร้างแปดวัน แต่ดูซับ ดูซับ ผมไม่ดูซับ ไอ ดี ใส่ฟรีนะ เติมแค่เก้าสิบเก้าบาท ไม่ใช่ฟรีดีกว่า ต้องเรียกว่า เติมนิดหน่อยนะ เก้าสิบเก้าบาทนะ ซับเจ็ดสิบสองนะ แนะนำว่าถ้าผู้เล่นใหม่นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ปั้นแค่สองกับสามดาว แค่นั้นเลย ถามว่าทำไมสองถึงสามดาวนะ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูตัวสองดาวกันก่อน อ่า อย่างเช่นโซโลเนี่ย อ่ะ มันใช้ทรัพยากรน้อยเนี่ย ทุกคนดู เห็นไหม น้อยมาก เนี่ย เงินสองหมื่นหกอ่ะ เงินประมาณสองหมื่นหกอ่ะ ต่อไปสามดาว นี่สามดาวปะน่าจะสามดาวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ย ทรัพยากรใช้เยอะกว่าเห็นไหม ประมาณนี้ ก็คือแนะนำว่าให้ปั้นกับสองสามดาวให้ครบก่อน แล้วจากนั้นพอเราฟูลเราก็ค่อยปั้นสี่ดาวนะ ประมาณนั้น แต่เกมนี้มีห้าสี ก็อย่างเช่นมีเขียว มีเขียวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู มีเขียว แดง ดำ ขาว แดงดำขาวนะนะ นี่ก็จะเป็นขาวแล้วก็ดำเกลือดำนะประมาณนี้อ่า ประมาณนี้นะวิธีการเล่นก็บอกไปหมดแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าใครถามอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม